สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้หน่อยจะมาสอนเพื่อนๆทำหน้าปก YouTube นะคะ ถ้าคนไหนยังไม่มีแอปนี้ก็อัปโหลดแอปมาได้เลยค่ะ มีเสร็จแล้วมีอันนี้หน่อยไออัปโหลดมาแล้วหน่อยก็จะกดลงไปเลยนะคะ ตรงแอปนั้น ทีนี้ก็จะเห็นปุ่มนี้หน่อยก็กดลงไปก็จะมี photo album หน่อยจะเลือกรูปนี้ค่ะ ในขอแนะนำนะคะ ให้ถ่ายรูปในแนวนอนนะคะ เพื่อจะได้เข้ากับ YouTube ของเราเข้ากับวิดีโอของเรา เพราะว่าวิดีโอของเราก็จะเป็นแนวนอน เสร็จแล้วหน่อยก็จะกดตรงนี้นะคะ done ก็จะมาประมาณนี้ แล้วเราก็จะเพิ่มเติมเขียนลงไปนะคะ add text ตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากเขียนสอนทำมือเดียวค่อนข้างยากแล้วนะคะ สอนทำปก YouTube นี่นะคะ ก็ตัวอย่างแค่นี้ก็ไปเพิ่มเติมกันเอาเอง อันนี้หน่อยเสร็จแล้วนะก็จะกดตรงนี้ done ประมาณนี้ค่ะ ถ้าหนังสือตัวใหญ่เกินไปแล้วก็กดตรงตัวหนังสือมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะขนาดไซส์แล้วก็เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเห็นเป็นตัวแบบนี้เราก็กดออกให้มันอันนั้นหายไปนะ ทีนี้ ถ้าเราไม่ชอบสีนี้นะคะ เราก็มากดตรงนี้สไตล์ เปลี่ยนสีได้นะคะ เล่นกลับไปเลยชอบสีอะไรก็จัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ถ้าชอบสีนี้ก็กด done ค่ะ ถ้าไม่ชอบตำแหน่งของตัวหนังสือตรงนั้นแล้วก็เลื่อนมาได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มรูปภาพตรงนี้นะคะ กดตรงเลื่อนรูปภาพนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปุ่มนี้ เราก็จะเห็นว่า add นะคะ add image ตรงนี้ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็กด done มันก็จะมาประมาณนี้แล้ว แล้วก็แล้วแต่เราจะเลื่อนเลยนะคะ โอเค ถ้าเสร็จแล้วนายก็จะ save นะคะ save ปุ่มนี้นะคะ นี่นะคะ save ตรงนี้ไป หลังจากที่เราทำหน้าปกเสร็จแล้วนะคะนายก็จะเข้ามาตรงนี้แอป YT Studio จะเป็นเกี่ยวกับเขาจะบอกเวลาเรานะคะว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ไหน <laughs> อันนี้ได้น้อยนิดมากนะคะ แต่เราถ้าอยากเปลี่ยนวิดีโอนี้นะคะเราก็กดตรงนี้ลงไปค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ลูกศร เอ้ยไม่ใช่ลูกศรตรงปากกานี่นะคะ ก็กดลงไปอีก จะเห็นตรงนี้นะคะ กดปุ่ม Change นี่นะคะ หน้าปกที่เราทำไว้เมื่อกี้ แล้วก็กดไปเลย ถ้าเราเลือกนะคะ เราก็กดตรงนี้ select แต่ว่าหน่อยไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่านี้หน่อยทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็จะกลับมาที่เดิมตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ เผื่อจะช่วยกันได้นะก็เพิ่งเริ่มเนาะ ไม่ได้ทำจริงจังเท่าไหร่ก็เพิ่งเริ่มจริงจังพักหลังๆนี่ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บาย